เราจะมาดูปัญหานาวาร่านะครับ เวลาผ่อนระดับ หรือเราผ่อนคันเร่งระดับนะครับ เกิดจากอะไร นี่ผมเปลี่ยนกรองนะครับ กรองนะ กรองโซล่าผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ต่อมาผมก็ไปดูคลิปนะครับ นี่มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ SCD valve นะครับนี่ SCD valve เดี๋ยวมาดูการทำงานของมันยังไงนะครับ แรกๆจะติดนะครับ พอสักพักก็จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์นะนาวาร่าคุณปู่นี่ครับเขาจะทำงานครับเนี่ยนี่เห็นไหม SCD valve จะทำงานเนาะอันนี้เราเช็คนะครับว่ามันเสียจริงไหมเดี๋ยวสักพักเขาจะดับไปครับ แล้วติดไปได้สักหน่อยปุ๊บมันจะดับไปเอง แสดงว่าเสียจริงๆนะครับวิธีกดเช็คนะครับ SCD valve ว่าเสียไหมของนาวาร่านะครับนี่ปัญหาเบาระดับ เราอุตส่าห์เปลี่ยนแอร์ฟงแอร์โฟใหม่หมดนะครับ ยังมีปัญหาอยู่นี่ตัวนี้เลยครับเนี่ย SCD valve นะครับเนี่ยนะดับแล้วครับ จบครับเสียจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถอดเปลี่ยนนะครับ จะเอายี่ห้ออะไรใส่ดีนะครับ จะเอารุ่นอะไรใส่ดี ถอดยากนะ ลื่นน้ำมันโอเคถอดออกมาแล้วนี่ครับเราขับรถเราก็ต้องรู้เรื่องนะครับ รู้เรื่องช่าง ถอดไม่ยากนะครับ SCD valve นะครับ นี่ครับ SCD valve นะของนาวาร่ารุ่นแรกๆจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมนี่วิธีถอดก็คือน็อตหกเหลี่ยมนะครับ มันจะติดสายพนุงพนังอ่ะหนึ่งเนิร์ดอยู่เนี่ยนะครับนะแล้วจะมีปลั๊กน้ำมันเครื่องตัวเราก็ถอดออกมาทั้งก่อนปลั๊กที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ มันเกะกะมากตัวนั้นนะครับน็อตเขาจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยหกเหลี่ยมตัวสั้นเราจะเอาอะไรดีเห็นช่างเขาบอกว่าดีแม็กก็ดีนะเดี๋ยวลองไปดู แต่ต้องใช้ของแท้ครับเนี่ยร้อนจีเลยนะเสียแล้วโอเคเสียจริงๆนะครับ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมและเบอร์10นะครับนี่ครับโอเคเสียจริงฮะเราจะไปทำการซื้อจากร้านอะไหล่มานะครับ มาเปลี่ยนนาวาร่ารุ่นคุณทวดคันนี้นะครับ รถคันนี้ก็นาวาร่ารุ่น007ใช่07นะครับ10 กว่าปีละ ปู่คันนี้นะครับใช้มานานนะครับเนี่ยเสียบ่อย เอาโอเคจบปัญหาคำไม่ถูกจุดนะครับ มีปัญหาเรื่องเบาระดับ วิ่งวิ่งไประดับคาไฟแดงอย่างเงี้ยนะเวลาเบรก ปล่อยคันเร่งลงมาดับนะครับนี่ครับปัญหาตัวนี้ได้ SCD valve นะครับ เอาตรงประเด็นเลย ถ้าเราว่ามันเสียจริงหรือไม่เราก็ถอดมาเช็คอย่างที่ผมเช็คเลยนะครับ คุณปู่แล้วเข้าซ่อมไม่ไหวแล้วครับเข้าซ่อม ช่างเล่นเยอะนะครับรถรุ่นนี้เขาบอกถอดยาก เพราะว่าเครื่องมัน รุงรังเยอะ อ่ะผมถอดให้ดูเลย SCD valve นะครับผมไปเปลี่ยนนะครับ นี่ครับมันจะเกะกะตัวนี้นะครับเนี่ย เราก็ถอดตัวนี้ออกมาก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนซีลไปเลยเนี่ยเพราะน้ำมันเครื่องเริ่มเยิ้มแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ ว่าราคาจะกี่บาทนะครับ SCD valve จะรุ่นไหนดีเนาะ เขาบอกเอา D-Max ก็ดีโอเคโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยครับซื้อมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวสั้นนะครับนี่ตัวสั้น ค่าอะไหล่ที่จันเนี่ย 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท เขาบอกของแท้อะของแท้ก็ของแท้ว่าจะใส่ D-Max D-Max แพงกว่า นะเอาใส่อย่างนี้ไปก่อน นะ ใส่ เขาบอกของแท้อ่ะโค้ดมันของแท้เอาโอเคของแท้ก็ของแท้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ อีตอนเราถอดนะครับ นะถอดออกมาให้สังเกตดูนี่ครับขั้วสายไฟนะครับขั้วสายไฟว่ามันอยู่ฝั่งไหน ถ้าฝั่งในก็คือฝั่งในถ้าฝั่งนอกก็คือฝั่งนอกนะครับ มันจะมีโค้ดของมันอยู่นะครับ นะ อย่าไปใส่ มั่วละเอาเย็นๆนะใจเย็นๆนะอะไรมันรกนะเครื่องมันเยอะ นะครับ เนาะ ช่างจำเป็นซ่อมเอง นะครับ หนึ่งหลักการเช็คกรองน้ำมัน สองไอตัวดูดตัวไหลกลับนะครับท่อไหลกลับไอท่ออากาศนะครับมันจะมีมาอยู่ข้างหน้านะครับเอาลมเป่าหน่อยเนาะ นาวาร่าบางที พูดง่าย เวลาเราเปิดถังมันจะดังฟุดเหมือนลมดูดนะครับแสดงว่า ไอตัวอากาศ มันไม่กลับนะครับมันจะมีท่ออยู่เส้นนึงครับมาอย่างเงี้ย มาแถวๆนี้นะครับตรงไหนไม่รู้เนี่ยยังไม่เห็นเลย สรุปแล้วมีท่ออยู่เส้นนึงแล้วกันนะครับวิ่งมาเราปักหัวลง นะครับอย่าไปอุดมันนะครับเนี่ยไอ้นั่นท่อน้ำมัน ท่ออากาศนะครับ ไหลกลับถัง โอเค เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน มาดูกันเปลี่ยน มาประกอบนะครับ เราไม่มีเครื่องทำบาร์โค้ดอ่ะลองนี้มันจะติดไหมเราก็วัดดวงดูเนาะเราไม่มีเครื่องอัปเกรดโอเค ใส่แล้วมันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวไง เรามาลองดูกัน อย่าลืมใส่อะไรครบนะครับ มีนี่ครับ มี O-ring หนึ่งตัวนะครับเนี่ยที่อยู่ด้านนอกนะครับ กับไอตัวแกนในมีสองตัวนะครับ O-ring เนี่ยแล้วก็แหวนรองนะครับ นี่เป็นแหวนโปรเกนเขาเรียกโปรเกนนะครับโปรเกนใส่ให้มันครบแล้วใส่มันถูกทางนะตอนที่เราแกะนะครับ ด้านนอกหรือด้านในโอเค เดี๋ยวมาใส่กันโอเคนะครับแล้วมาใส่กันดูเลยตัวตั้งก่อนไม่มีที่จะตั้งโอเคเวลาใส่ไม่กี่นาทีนะครับ ถอดกันไม่กี่นาทีนะครับ ถ้าไปจ้างช่างก็ผมบอกได้เลย ประมาณ 4,500 นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวนะ ช่างทุกที่นะครับ 4,500 ขึ้นไปนะครับทั้งค่าอะไหล่ค่าแรงนะครับ 4,500 ขึ้นไปนะครับ โอเคมันจะเบี้ยวไปหน่อยโอลิงโอเค ดัดให้มันตรงใส่น็อตอะไรนะครับ ขึ้นอยู่แล้วท้องที่นะครับ แต่ละเขตแต่ละจังหวัดนะครับ อะไรแพงถูกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพก็ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 เขาบอกของแท้นะครับ ของเทียมก็ 800 900 อย่าไปใส่เลยของเทียมใส่ของแท้ไว้ก่อนนะอะไรใส่ของเทียมปวดหัว เปลืองตังค์โอเคเนี่ยเราใส่นะครับเนี่ยเอาถูกทางอ้าวโอลิงหล่นไปไหนอะเดี๋ยวหาโอลิงก่อนเอ้ยโอลิงหล่น โอเค ระวังนะครับ โอลิงมันเปลือยเปล่านะครับ มันชอบหล่น ใส่ไว้ก่อน ถูกจุดก่อนนะครับ ใส่ถูกด้านบ้างโอเค จะทำยากหน่อยนะครับ เนี่ยร่องมันไม่มีที่จะไป นะครับ จะดูประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับอ่ะมาใส่ก้านวัดน้ำมันเครื่องกันนะที่เราถอดออกมานะครับ ไหนรู หารูให้ถูกนะครับน้ำมันเครื่องไหล เครื่องหมดนะครับ ไหนรูอยู่ตรงไหนเนาะ หาก่อนนะครับ ตาไม่ค่อยเห็นลูก จึ๊ดจึ๊ด รูอยู่ไหนรูอยู่ไหนหารูก่อนนะครับ หารูตัวสายวัดน้ำมันเครื่องก่อน
เยี่ยนี่ก็คิดจังเลยกูตบปากแตกออกไปเลยไป อีนี่ไม่ดีคน อีนี่ ไปออกไปไป เรื่องของมึงเหี้ย
ใส่ยากครับ
เอาไปเอาไป ออกไปปล่อยออกไป มันคิด มันปากดี โดนกู จะตกล้อมา
มีปัญหาเรื่องใส่นะครับ โอลิงยาวใหญ่แง่ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก้านตัวนี้
นั่งลงนั่งลง
ใส่